ร้าน จี ที Costume นะครับ วันนี้เราพามาชมนะครับ รถ Camry สองพันสิบห้า ครับ ติดตั้งไฟ Lamborghini นะครับ ที่เดียวที่ จี ที Costume นะครับ สินค้านำเข้าจากประเทศไต้หวันครับ ครับ หล่อสุดๆครับ เปลี่ยนจากรถญี่ปุ่นนะครับ เรียบๆนะครับ เพื่อที่จะเป็นรถยุโรปครับ ไฟ Lamborghini เลยนะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ครับ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า เก้า หก หก แปด ศูนย์ เก้า หก ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ นะครับ Line ไอ ดี จี ที Costume นะครับ หล่อโคตรๆครับ ไฟคันนี้ ไฟที่รถ Camry ตามหากันมานานนะครับ ลูกค้า Camry ครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ